สวัสดีจ้ะสวัสดีตอน สิบโมงของวันที่สามสิบนะ อากาศร้อนมากวันนี้นะ เลยพากันมา สิบเอ็ดแล้วเหรอ เอาสิบเอ็ดโมงแล้วอ่ะ <laughs> ยายอ้วนเขาบอก เลยพากันมาว่ายน้ำที่โรงแรมไดมอนด์เนาะเอ่อมาว่ายน้ำที่โรงแรมไดมอนด์เนี่ยจะเสียค่าบริการเนี่ยหกสิบบาทเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นจะฟิตเนสด้วยเนี่ยก็จะเสียค่าบริการประมาณหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีพวกเครื่องดื่มหรืออะไรเงี้ยให้เราได้สั่งนะจ๊ะ เพราะว่าเขาเก็บออกจากตู้เย็นหมดเลย แต่ก็ยังสามารถสั่งอะไรได้นะ แล้วเดี๋ยวเขาเอาขึ้นมาเสิร์ฟข้างบน
Du drar ner byxorna.
ยิ้ม หนึ่งสองค่ะ ดู ยายอ้วน นั่งเฝ้ากระเป๋าไป วนไป เฮ้ยเอาเส้นเหนื่อย แต่นี่เขาอยากถามยายอ้วนว่ายายอ้วนเนี่ยก็จะกินอยากนานกินน้ำอะไรหรือเปล่า ไม่เผื่อแน่แม่นั่งเบื่อเบื่อไง นี่ไงค่าบริการของเขาเนาะ สมัครสมาชิก รายเดือนว่ายน้ำ รายวันหกสิบบาท สมัครสมาชิก ฟิตเนสกับ swimming ใช้แต่บัตรประชาชนเนาะถ่ายเอกสารมา แล้วก็สมัครสมาชิก รายเดือนฟิตเนส เดือนละพันห้า แล้วก็ฟิตเนสรายวัน ร้อยหนึ่งที่น้าบะบอกเนาะแล้วก็ว่ายน้ำกับ แล้วก็รวมว่ายน้ำด้วยฟรี แล้วเขาก็มีนี่ เมนูอาหาร และเครื่องดื่มเนาะแล้วก็มี poolside เอ่อ order อยากบอกว่า แกงส้มที่นี่นะ อร่อย เนี่ยอาหารอาหารเขาก็มี หลายอย่างอยู่อาหารที่นี่อร่อยนะจ๊ะเขามีค็อกเทลนะร้อยสี่สิบบาทเองถูกมาก อืม เห็นไหมไม่มีใครเลยอ่ะ มีแต่ยายอ้วนนั่งอยู่เนี่ย เฝ้าสัตว์ <laughs> อืม
เรียกว่าความรัก
Vänta.
Tusen femtusen.
Vadå sextusen femtusen?
Där.
Ja, om man
Ta sönder någonting.
vill bada tillsammans.
Men vad kostar femtusen baht?
Ett, ett halvår kostar femtusen, ja. För två stycken.
Aha.
Ett par. อ่ะ พักสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยลงไปแช่น้ำใหม่เนาะ เริ่มตัวเริ่มเย็น
Har du skickat?
ลงบ้างแล้ว คุยกับวอตไหนเดี๋ยวจะคุย กัน
Till familj?
เดี๋ยวนะส่งรูปให้แดนนิสก่อนเนาะ พากันสั่งเครื่องดื่มขึ้นมา กินจากของน้าก็ของยายอ้วนเนี่ยเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนปั่นเนาะ ส่วนของเดนิสเนี่ยเขาก็เป็นเบียร์ช้าง เพราะกินตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะได้หมดไปในในร่างกายเนาะก่อนที่จะเดิน
ในพริบตา ขับรถ
เดินทางกลับบ้าน เออ ขับรถนั่นแหละจะได้แบบเมาไม่ขับ จริงๆแล้วขวดนึงก็ไม่ได้รู้สึกหรอก แต่ว่าอย่าให้มันผิดกฎซะ
เดี๋ยวแม่ขับก็ได้
เออ อ่ะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันดีกว่าเนาะ อย่างที่บอกว่าอาหารของที่ที่โรงแรมไดมอนด์เนี่ยของเขาอร่อย แต่ว่าเดี๋ยวนะลงไปกินที่ห้องอาหารดีกว่า เพราะห้องอาหารมีแอร์เนาะ จะได้ไม่ต้องมานั่งตากแดดร้อนอยู่ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ไม่เชิงตากแดดหรอก แต่ว่าข้างบนน่ะ น้อย น้อยครั้งที่มันจะมีลมไงหรืออะไรงี้ ก็เลยเดี๋ยวลงไปกินข้างล่าง แล้วก็ได้กลับเลย กลับเลยนะเนี่ย พลาด ไม่พลาดแกงส้ม มาแล้วจ้าอาหารเนาะ แกงส้มกุ้ง ปลากระพงกับยอดมะพร้าว เป็นปรุงปลาเนาะ น่ากินเชียว แล้วก็เป็นทอดมันกุ้งจ้ะ แล้วก็ยังเหลืออีกอย่างเป็นผัดผักรวมเนาะ อย่างสุดท้าย อย่างสุดท้ายมาแล้วจ้ะ ผัดผักรวมนะปรุงปลาไหมล่ะ ชิมกันจ้ะ ฮะ
ใช่ไหม
อืม ไม่เป็นไร หมดอารมณ์กินแล้วมัน
อืมไม่อร่อย
มันบอกเดี๋ยวมันกินแค่ตรงที่มันมีจานนั่นนะ
อืม
อืม กินยากจ้ะ Vad vill du ha på tablett då? Det är någon tablett?
Nej, vill du ha tandprotein eller?
อืม อยู่ตลอดเวลา มันเจ็บเป็นบางช่วงอะเดี๋ยวรู้มันอยู่ที่ว่ามันขยับไปทางไหนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาปวดต้นคอเนาะน้าลังเขาหรืออะไรเงี้ย เหมือนเส้นพลิกอ่ะ อืม
เอาเก็บผัก
อืมยังมี
เก็บมาเป็นพักๆ
อืม ห้องอาหารไข่มุกจ้ะ ถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาที่สุราษฎร์นะโรงแรมไดมอนด์อย่าพลาดนะจ๊ะอาหารเขาอร่อยราคาก็ไม่แพงมากนะ อืมอร่อยไหม
Jag får titta på det hela tiden.
อืม
Nej.
อืม
คำเล็กๆ
อืม อ่ะเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินมื้อเที่ยงของน้าก่อนนะจ๊ะ มื้อเย็นของน้าวันนี้จะเป็นไส้กรอกลูกชิ้นเนาะ ยังมีอยู่ในถุงนั่นอีกแต่ว่าเอาออกมาทีละน้อยแล้วก็มีผัก เหี่ยวๆที่อยู่ในตู้เย็นยาแล้วแล้วก็นวดแล้วเนาะ แต่ยังเจ็บอยู่ อืม อร่อยไหมแม่ เอาเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกิน ลูกชิ้นไส้กรอกของน้าก่อนนะจ๊ะ